มากราบขอพรและถวายเทียนพรรษาแด่หลวงพ่อพระใส วัดโพชัย พระคู่บ้านคู่เมือง จังหวัดหนองคาย หลวงพ่อพระใสนะครับเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวไทยและพี่น้องชาวลาวนะครับ มากๆเลยนะครับ ในช่วงพิธีสรงน้ำของหลวงพ่อพระใสในช่วงสงกรานต์นะครับของทุกๆปีเนี่ย ผู้คนจะหลั่งไหลเข้ามากราบสักการะขอพรหลวงพ่อพระใสกันเรียกว่ามืดฟ้ามัวดินเลยนะครับ ขอด้วยบารมีหลวงพ่อพระใสประทานพรให้เนตรแก้วลูกใส ดั่งแสง มองเห็นซึ่งธรรม เข้าถึงซึ่งทุกข์ เพื่อปลดซึ่งวาระแห่งทุกข์ เห็นช่องทางธรรม ทั้งทางกาย ทางวาจา ทางใจ ให้มากด้วยทรัพย์ เพื่อชำระหนี้เลี้ยงดูครอบครัว ตอบแทนคุณบิดามารดา รักษาตนและสืบต่อพระพุทธศาสนาด้วยเถิด